ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่ร้อยสอง ก็ประมาณนั้นแหละ โอเคจ้ะ ขอบคุณมากนะ คนของทูแวร์มาในเมืองนี้ทำไมกันนะ หรือว่าพวกเขาเกี่ยวข้องกับองค์ชายสอง เราพบเบาะแสที่จะพลิกคดีแล้วสินะ ฮะ ไปกันเถอะอันติง เดี๋ยวก่อนสิ แล้วที่อยู่ขององค์ชายคนนั้นล่ะ กลับมาก่อนอ่าพวกเราไปทางฝั่งตะวันออกกันก่อนแล้วกัน ไม่ไป ทำไมล่ะ ผู้หญิงที่ไร้เดียงสาเช่นเธอ ชอบผู้ชายน่าเกลียดอย่างว่างซีอย่างได้อย่างไร ข้าก็ลอยนะเฟ้ยแม้ว่าข้าก็จะไม่ต้องการให้เจ้าตามไปเช่นเดียวกันอะแต่ที่นี่มีทหารทหารอยู่มากมาย มันอันตรายเกินไปที่ท่านจะอยู่คนเดียว ตามข้ามาก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่เฮ้ยหรือว่าท่านจะไปแอบที่โรงเหล้าข้าจะได้ไปคนเดียว ไม่ได้อะห้ามไปเด็ดขาดนะ ทำไมล่ะ ข้าต้องไปเพราะว่านี่เป็นเรื่องสำคัญของท่านมาก ข้าต้องไปหาความจริงให้ได้ ไม่แน่เราอาจจะได้หลักฐาน ที่แก้ต่างให้ท่านก็ได้นะ หลักฐาน เธอไม่ได้ไป เพราะว่างซีหยางนี่ เธอไปเพราะข้า ข้าจะต้องหาความจริงเพื่อมาลบล้างความผิดของท่านให้ได้ ข้าจะปกป้องป้องท่านเอง เชื่อข้าเถอะ เออ โง่จริงๆ แม้แต่ในเขตของว่านซีหยาง คนธรรมดาก็เข้าไปไม่ได้ แล้วเจ้าจะไปหาอะไรได้ฮะ เฮ้ย ยิ่งกว่านั้นว่านซีหยางมาที่นี่ก็เพราะเจ้า ถ้ายิ่งให้เจ้าไปเจอกับเขาอีก ก็จะเข้าทางเขาสิ เขาไม่รู้ว่าเป้าหมายของว่านซีหยางตอนนี้ คืออะไร ต้องห้ามให้พวกเขาเจอกัน ข้าจะต้องหาว่านซีหยางให้เจอ อย่าดื้อได้ไหม ฟังข้าโอเคไหม ไม่ได้ อย่าดื้อ ไม่ได้ ถ้ายิ่งดื้ออีกข้าจะต่อยเจ้า ให้สลบเลยดีไหม ถ้าไม่เชื่อฟังข้า ข้าจะพาเจ้ากลับไปเดี๋ยวนี้นะอะนั่นมันว่านซีหยางนี่อะไม่ได้จะให้เขาเจอกันไม่ได้ นั่นไง